ก็ต้องค่อยๆป้อนน้องนะครับเพราะว่าน้องน้องเขาแก่แล้วเนาะ
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับพบกับผมช่องจ๋อมแจ๋มบ่าวอุบลเด้อครับมื้อนี้วันนี้เป็นเวลา สิบแปดนาฬิกาห้าสิบแปดนาทีจะทุ่มหนึ่งแล้วเราก็จะไปซื้อปลากระป๋องที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะครับวันนี้ อ๋อถ้าถามว่าซื้อปลากระป๋องทำไมพี่ซื้อไปให้แมวครับ วันนี้ปลาดุกเขาขายหมดเนาะ วันนี้ปลาดุกขายหมดแมวผมอ่ะชอบกินอะไรอ่ะ ปลาดุกแล้วก็ปลาแซลมอนนะอาหารที่มันเป็นปลาแซลมอนอ่ะ เดี๋ยวนี้มันแก่แล้วมันกินอะไรกินอาหารของแข็งไม่ได้กินอาหารแบบ พวกอ่อนๆอ่ะแต่แต่เมื่อก่อนอ่ะมันกินของอะไรของพวกแข็งๆได้อยู่แต่ตอนนี้มันกินแข็งไม่ได้แล้วอ่ะ <laughs> และแล้วถ้าถามว่าทำไมพี่ไปซื้อ เกือบหนึ่งทุ่มจังเลยพี่โอ้เพราะว่าผมเพิ่งตื่นไงเออเพิ่งตื่นนอน เพราะผมมาแต่ทำบุญแล้วผมเพิ่งตื่นนอน
What the fuck?
มันก็กระพริบด้วยดูดิท่านผู้ชมน้ำมันกระพริบด้วยดูดิ วันนี้ก็ไปเติมน้ำมันด้วยละกัน ขี่ก็คืนจะกลับเหมือนอะไรอะนักแข่งรถเลยวะ <laughs> เสียงกล้องเดีย โอ้ไฟสูง ไฟสูงกระบะตอกตาว่ะ เด้อ แซดหน่อยละกัน อย่าบอกนะน้ำมันปิดนะ อย่านะ โอ้โหกอง โอ้ เอาหกสิบบาทครับ
What the fuck?
ครับ ครับ
เซ็ตหนอสูตรต่อสูตรพอซีหมอสองห่อใส่
เมื่อกี้มือโดนกล้องนะท่านผู้ชม เห็นไหมมันจะโยก ที่ไปเลี้ยวเข้าเซเว่นก่อนละกัน ไม่ใช่ดวงดาวเมื่อเผาแสง ใจร้อนแรง อาทิตย์ส่อง ระวัง ข้อเสียบิ๊กไบค์แกว่างหายากมากเลย
ก็เดินเราซื้อปลากระป๋องนะครับ ตัวไหนเนาะแมวชอบ ลองเมนูใหม่บ้างนะครับ เพราะว่ามันกินแต่ แซลมอนกับปลาดุก เอาตัวไหนดีเอาสามแม่ครัวแล้วกัน เนาะ สามแม่ครัวงั้นเราก็ไปกินเงินกันเลยนะครับ ครับเราก็ถึงที่อยู่ของแมวแล้วนะ เพราะว่าผมที่ไม่ได้ถ่ายคลิปตอนมาก็คือ มันอะไรอะแบตมันใกล้ก็จะใกล้จะหมดแล้วเนาะเออขอโทษที่ลิ้นรัวนนะครับเมื่อกี้แบตมันใกล้จะหมดแล้ว ครับถึงแล้วครับ แมวเหมียว แมวเหมียวเข้ากล้องหน่อยลูกแมวเหมีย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 ว แมวเหมียว เหมือนน้องเหมียวจะไม่อยากเข้ากล้องนะครับ คือ มันอยู่เถียงนาคนเดียวนะ เหมือนสร้างเถียงนานี้ให้คนอยู่แต่ก็ไม่ใช่นะให้แมวอยู่ <laughs> นะนี่ครับปลาป๋องงั้นเราเริ่มแกะให้น้องกันเลยนะครับ ก็ต้องค่อยๆป้อนน้องนะเพราะว่าน้องน้องเขาแก่แล้วเนาะ เฮ้ยน้องกินได้วะรอบนี้น้องกินได้นะ ดูดิ ทุกครั้งอ่ะตอนผมมา น้องเขาจะหุ่นแน่นเฟ้อแต่ตอนนี้ไม่รู้เขาไปโดนอะไรกัดมานะมันก็เลยดูผอมนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ น้องกำลังกินแล้ว กินปลาได้ไหมเดี๋ยว เดี๋ยวฉีกปลาออกให้ กินไหม น้องเหมียว เราก็ได้ป้อนน้องเสร็จแล้วนะครับอิ่มไหมลูกอิ่มไหม อิ่มไหมครับ อิ่มไหม เอา เหมือนเหมือนคุยกันรู้เรื่องอะเนาะ ตัวเล็กอิ่มไหมตัวเล็กอิ่มไหมตัวเล็กดูหน้าน้อง หน้าอารมณ์หมดจอย อิ่มหมอ ครับถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้จ๋อมแจ๋มบ่าวอุบลทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ และคลิปนี้ก็ขอ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย